ย้อนไปดูภาพที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้กันหน่อยนะครับเป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี เข้าไปตรวจสอบรถยนต์คันหนึ่งหลังจากตำรวจสภ.เมืองพังงาได้ตั้งจุดตรวจบริเวณแยกบายพาสและก็มีการเรียกตรวจก่อนไปพบวัตถุต้องสงสัย ในรถคันดังกล่าวเนี่ยเขาไปพบชายสองคนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและ ยี่สิบเก้า ปีหนึ่งในนั้นเป็นคนขับรถ ภายในรถก็ไปพบนาฬิกาจับเวลาลักษณะไปต่อกับสายไฟฟ้าไปยังแผงวงจรบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสซุกซ่อนอยู่กับเสื้อผ้าและก็เครื่องนอนของทั้งสองคน เจ้าหน้าที่ก็เลยนำวัตถุต้องสงสัยออกมาใส่ล้อยางรถยนต์ ซึ่งการเก็บกู้เนี่ยพบว่ามีดินระเบิดต่อพ่วงกับวัตถุต้องสงสัยจำนวนหนึ่ง ทีนี้จากการสอบถามบุคคลทั้งสองคนเนี่ยทราบว่าได้รับว่าจ้างให้ขับรถยนต์พร้อมกับวัตถุต้องสงสัยเดินทางมาจากบ้านสกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนมุ่งหน้าไปที่จังหวัดภูเก็ตครับจนกระทั่งมาถูกตำรวจเนี่ยสกัดจับกุม ขณะที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลนะครับว่าที่มาของวัตถุต้องสงสัยนี่มาจากขบวนการไหนกันแน่ครับ และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อวานนี้ด่านตรวจท่าฉัตรชัยตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งจะเป็นด่านแรกและก็ด่านเดียวที่จะผ่านเข้าออกจังหวัดภูเก็ต ต้องมีการยกระดับมาตรการตรวจสอบยานพาหนะโดยทางตำรวจก็มีการประสานงานกับฝ่ายปกครองและก็ทหารให้มาร่วมปฏิบัติงานที่ด่านตรวจเพื่อเป็นการเพิ่มความเข้มในการตรวจสอบสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตด้วย เรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตระบุบอกว่าได้สั่งให้ทุกหน่วยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากจังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวก็เลยมีการกำชับตำรวจทุกพื้นที่ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังทุกมิติ ทั้งเรื่องของด้านการตรวจการจับกุมและก็ด้านการข่าวเพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์และก็ประเมินวางมาตรการป้องกันเหตุการณ์ตามสถานการณ์แต่ละพื้นที่ครับ
ก็วันนี้ก็ได้มีการ กำหนดมาตรการนะครับในเรื่องของการ ป้องกันนะครับจุดจุดเสี่ยงต่างๆหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวชอบมาเข้ามาเที่ยวนะครับในจังหวัดภูเก็ต รวมถึงกำหนดในเรื่องของความการตั้งจุดวอสี่สาม นะครับตั้งด่านทั้งด่านจราจรด่านความมั่นคงนะครับในการป้องกันเหตุต่างๆ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตยังย้ำด้วยนะครับว่าตอนนี้ก็มีการสั่งให้ตำรวจเนี่ยเฝ้าระวังพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญเป็นพิเศษเช่นจุดที่เป็นย่านเมืองเก่าภูเก็ตพื้นที่ป่าตองซึ่งมีสถานบริการที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากรวมทั้งตามชายหาดทุกแห่งที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นด้วยก็เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตด้วยครับ